มันอยู่ที่ใจนะครับเฮ็ดหยังคือกัน ถ้าใจเฮายังมุ่งมั่นยังเชื่อมั่นอยู่ว่าเฮ็ด แนวทางนี้แล้วมันสิอยู่ได้อยู่รอดมันสิพาวิกฤตซุมื้อนี้ไปได้ เฮาก็ บรรลุ ตามความมุ่งมั่นเฮาเนาะครับแต่เฮาบ่เชื่อมันบ่บรรลุครับ ผมมีครูบาอยู่4ครูบา ถ้าผมประสบผลสำเร็จอยู่ซุมื้อนี้หนึ่งครูบาคนแรก ปากยำหยังกินหยังเฮ็ดให้มันปลูกให้มันมันอยากบอกต้มเขียวหวานไปเอาเขียวหวานมาเหน็บไว้ มันอยากลำไยเอาลำไยมาเหน็บไว้มันจึงบ่ได้ซื้ออีก ปากสิบอกดอกมันแซ่บมันได้ปลูกรวด ถ้าบ่ปลูกให้มันมันสิบอกไปซื้อ คนที่สอง ผักเขา ถ้ามันแปลนแล้วเลี้ยวบางรวดถ้ามีปนแล้วบ่มีผักนั่นให้คิดรวดว่าโอ้ต้องมีผักกระถินต้องมีผักบุ้ง ต้องมีบักเขีย ต้องมีพริกสดกับ ถ้ามันบ่มีไปซื้อเห็นบ่ล่ะถ้ามีแล้วบ่ไปใช้เงินเฮ็ดให้มันครับเฮ็ดให้มันครูบาคนที่สามครูบาคนที่สามนี่คือแม่ค้า พอเขาเลี้ยกินเลี้ยอยากแล้วเขาสิไปตลาด นะครับไปตลาดแล้ว แม่ค้าก็บอกว่าปลูกในเด้อนั่นอันนี้ มึงบ่มีบอกโอ้ยคือแพงแต่น้องหัวตะไคร้ไอ้ หัวละบาท2 บาท ปลูกในเด้อว่านะ ก็ได้กลับมาปลูกปลูกในเด้อค่ะก็ได้กลับมาปลูก เลี้ยงในเด้อกบเลี้ยงในเด้อปลา ก็ได้มาเลี้ยงมัน นี่แม่ค้าก็เป็นผู้บาปคือกันครับ คู่ที่สี่ ก็คือพี่น้องมายามพี่น้องมายามมันพี่น้องมันมาเห็นต้นไม้ต้นไร จะช่ำไว้บ่ตอนไว้บ่จะทาบไว้บ่ ก็ได้เฮ็ดอีกแค่บาท พอมันสิหลากหลายขึ้นมา เฮ็ดน้ำคู่บาสี่คู่บาขึ้นบายั่งยืนให้พี่น้องช่วงนั่งอยู่นี่ให้พี่น้องเก็บเกี่ยวเอาแล้วก็ขึ้นไปนำ หางานต่างๆนะครับอยู่นี่นี่พี่น้องเบิ่งเบิดบ่ว่าพ่อเฮ็ด พ่อกบ พ่อปลา แล้วก็เตาประหยัดพลังงาน ก็การสมุนไพร
สำหรับลุงนิรันดร์นี่แนวทางนี้เป็นแนวทางที่ลุงนิรันดร์เชื่อว่ามันจะทำให้
มันต้องได้ มันมีทางนี้เท่านั้นที่จะออกได้
ผมบอกได้เลยว่าได้เต็มคำเลยนะกล้ายืนยันได้ว่าทั้งโลก
ครับ
ถ้ามาเดินทางนี้รอดหมดเนี่ยแต่ถ้าไม่เดินทางนี้ เนี่ยอนาคตก็ไปสู่ความหายนะ
ผมจะบอกวิธีเฮ็ด ต่อไปหนึ่งคืบหนึ่งลูกนะครับความห่าง20 เซน เก็บไว้อย่าให้ลงดิน ถ้าลงดินแล้วดินที่เขามันเชื้อราดำมันจะไปกินราขาวมันบ่ดี
ลุงนิรันดร์ว่าถ้าเราไม่มาแนวนี้สังคมจะเป็นยังไงครับ
พูดง่ายๆว่าเกษตรกรไอ้สังคมเราเนี่ยหมายว่าชนชั้นล่างหมายถึงเกษตรกร ก็พึ่งตนเองไม่ได้ ผลผลิตออกมาปั๊บเนี่ย ก็โดนอีกราคากดอีก ที่ถ้าเรารวมกลุ่มกันปั๊บเนี่ยอย่างน้อยๆก็เรามีข้อต่อรองหนึ่งของเราปลอดสารพิษ อีกอย่างหนึ่งต้นทุนการผลิตเราเนี่ยมันจะต่ำ ผลผลิตขึ้นมามันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
การรวมกลุ่มเรียนรู้หาทางลดต้นทุนและที่สำคัญคือความเชื่อมั่นถึงแนวทางการพึ่งพาตนเองคือบันไดขั้นแรกของการเริ่มต้นที่จะทำให้เกษตรกรหลุดพ้นจากการเป็นทาสที่ต้องพึ่งพิงปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างจากภายนอก
ผมมาเปลี่ยนทำปุ๋ยเองทำปุ๋ยเองใช้เองทำปุ๋ยเองใช้เองใช้จนชำนาญจนดี ในที่สุดที่ใช้ดีอ่ะเพื่อนมาขอ ก็แจกเพื่อนเพื่อนขอก็แจกเพื่อนจากที่เพื่อน เอาไปฟรีๆจนในที่สุดเพื่อนมาขอซื้อเพื่อนขอซื้อบินพันตันผมหมดหนี้ตรงเพื่อนขอซื้อ
ทุกวันนี้อะไรก็มีแต่ซื้อแต่จ่ายเงินที่เราหามาได้เนี่ยค่ะ หามาเท่าไหร่มันก็ไม่พอ เราจะให้แนวคิดกับชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าเราไม่รู้จักผลิตเองเราไม่สามารถที่จะหามาใช้ด้วยตนเองเนี่ยเราหามาเท่าไหร่มันไม่พอหามาก็ซื้อไปกับการกินจ่ายไปกับการกินการใช้ทั้งหมด หลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้เอง เขาถ้าเราไม่ทำ มันก็จะมีไม่พอใช้ ก็จะเกิดเป็นหนี้ หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ที่ผ่านมานี่เคยมีหนี้สูงสุดเท่าไหร่
มันปีก็ตก 6-7 หมื่น
แต่ว่าไม่เคยหมดหนี้สักทีตั้งแต่ทำมา
ไม่เคยหมดบางปีก็หมดหมดมันก็ทุนก็หมดละ
พอหมดก็คือหมด
ทุนหมดละนี่เราถึงเวลาเอาไม่มีเราก็ต้องไปกู้ใหม่
นี่มันทำนานมัน ก็ต้องเป็นหนี้กันเรื่อยครับยิ่งทำก็เป็นหนี้ทำก็เป็นหนี้
ไม่เคยมีเงินเหลือ เก็บ
โอ้ยไม่เคยมีเงินเหลือแล้ว
กลุ้มใจไหมถามจริงไหม
กลุ้มใจสิ ผมก็คิดทุกวันอ่ะ
หนี้มันไม่หมดพวกชาวนาไปถามดูได้เลยไม่ว่าจังหวัดไหนหรืออำเภอไหนตำบลไหนไปถามดูได้แกเป็นหนี้ไหม100 คนจะเอาสักคนก็แทบจะยาก
ยิ่งเป็นหนี้ยิ่งทำใช้หนี้ยิ่งเยอะอ่ะยิ่งทำยิ่งเยอะอ่ะยิ่งเป็นหนี้เยอะอ่ะ
ทำไปอย่างนั้นทำไปอยู่ว่าทำกินทำใช้ไปไม่มีเงินฝากธนาคารไม่มีเงินเก็บ ไม่เพื่อชีวิตมีแต่หนี้ขึ้น10 ปีก็ยังเป็นหนี้แสนอยู่นั้นแต่ว่าที่ทำมาได้กำไรนี่ เอาไปให้ดอกเบี้ยครับเอามาลงทุนมากินมาใช้ส่งลูกเรียนเดี๋ยวรุ่นลูกก็มารับช่วงนี้ไปเองพอรุ่นเราหมด
อันนี้คือเราหลุดใช่ไหม
เราหลุดแน่
ไม่ใช่เฉพาะภาคประชาชนและภาคเกษตรกรรมเท่านั้น แต่ภาคอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพิงวัตถุดิบจากเกษตรกร ก็ตระหนักถึงการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับการทำธุรกิจ เพราะความสำเร็จของการทำธุรกิจ โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากของผู้คนส่วนใหญ่ของประเทศ คงไม่ใช่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง
พื้นที่ตรงนี้เนี่ย202 ไร่ โดยปกติแล้วเนี่ยเอกชนทั่วไปก็จะไม่ใช้พื้นที่ อันนี้ทำอย่างอื่น จะทำเรื่องเดียวก็คือการปลูกพืชตามที่อุตสาหกรรมต้องการ อย่างเช่นว่าปลูกอ้อยก็จะปลูกอ้อยเลย แต่เรากำลังสร้างพื้นที่ 200 ไร่เนี่ยให้เป็นโมเดลต้นแบบ เราจะทำให้เป็นที่อยู่ เป็นป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง เป็นที่ทำกิน เราแบ่งพื้นที่ 70-30 ตามทฤษฎีเนี่ยนะครับ แล้วเราสามารถทำเราจะทำให้ชาวบ้านเห็นได้ว่าเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้